ครับ สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้นะครับสิพามาเก็บพริกนะครับ พี่น้อง พริกนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรุ่นที่ 2 นะครับ เพราะว่ารุ่นแรกนี่ครับ รุ่นแรกนะครับ เกือบหมดแล้วครับ นี่กำลังแตกยอดนะครับ แตกยอดกำลังงามนะครับพี่น้อง ยอดอ่อนนะครับ เต็มเลยนะครับ ดอกเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวรอรุ่นนี้ออกไปเบิดก่อนครับ จะได้ฉีดยากินฮอร์โมนเพิ่มเติมอีกนะครับ นี่ครับ นี่ผมใส่ไอ้น้ำขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้ากับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ในการบำรุงนะครับ ตัวนี้ครับ เพิ่งเก็บไปมื้อเช้านี้เองนะครับ ฟ้าวๆ ครับ <laughs> เช้าเลยนะครับ ฟ้าวๆ ครับ เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวผมจะลองนะครับ สาธิตให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าเป็นแบบใดแน่นะครับ ครับ กำลังแตกยอดงามนะครับ จากยอดที่บางต้นเป็นใบหยิกๆ นะครับ บ่มียอดนะครับพี่น้อง เราเริ่มแตกมาหลายครับ ครับ กลับขึ้นมาเป็นยอดดีนะครับ ใบบ่หยิกนะครับ เป็นบางต้นบางกอนะครับ บางต้นนะครับพี่น้อง แล้วรุ่นนี้ใกล้เบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนนี่นะครับ เป็นมาเรื่อยๆ นะครับ มาเรื่อยๆ เก็บไปได้ตลอดนะครับ บ่หลายนะครับ นิดๆ น้อยๆ นะครับ แต่ว่าเก็บได้ทุกมื้อนะครับ ทุกมื้อทุกอาทิตย์นะครับ มีออเดอร์นะครับ มีคนสั่งอยู่ตลอดเวลานะครับ บางช่วงก็บ่มีนะครับ บ่มีผลผลิตนะครับ ที่จะขายให้พี่น้องครับ ที่สั่งเข้ามานะครับ ผู้ละโล 2 โลนะครับ แต่ว่าตกแล้วมันก็อาทิตย์หนึ่งก็หลัก 10 โลขึ้นนะครับพี่น้อง มันบ่หลายนะครับ ก็ได้แน่บ่ได้แน่นะครับ อาจจะแบ่งคนละครึ่งโลแน่นะครับ อาจจะบ่ได้ถึงคนละโลนะครับ ที่สั่งมา ทยอยกันออกไปแค่น้อยนะครับ ให้พี่น้องได้อยู่ได้กินครบทุกคนนะครับ นี่นะครับ บ่ได้ฉีดยานะครับ มีแต่พวกจุลินทรีย์กับพวกขี้เถ้านะครับ การไล่แมลงในการบำรุงต้น บำรุงยอด บำรุงหน่วยนะครับ บำรุงดอกให้มันติด ให้มันงามขึ้นนะครับพี่น้อง ยังบ่ได้ทันได้ใส่สารเคมีนะครับ อาจจะมีเป็นพวกโรคกุ้งแห้งนะครับ อาจจะเป็นพวกหนอนครับ พวกแมลงวันทองนะครับ มาลงมาเจาะนะครับ มี ครับ ปนกันไปพี่น้องครับ คอยหาวิธีแก้กันไปนะครับ ถ้าใส่พวกสารเคมีต่างๆ อาจจะได้ผลค่อนข้างไวนะครับ แต่ว่าเพื่อสุขภาพทั้งตัวผู้ปลูกเองนะครับ แล้วก็เพื่อผู้บริโภคนะครับ ลูกค้าที่เอาไปด้วยนะครับ อาจจะมาหลายพี่น้อง มาเลยนะครับ